สวัสดีครับ วันนี้ช่างทีสาระดีๆก็มี การเทสปั๊มมาฝากนะครับผม หลังจากที่ผมได้ทำการซ่อมปั๊ม ตัวสีเหลืองนี่นะครับผม นี่ครับผม มารินแองเกิลครับผม ใช้กระแสไฟ ใช้แรงดันไฟอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ กระแสอยู่ที่ ห้าจุดสี่ แอมป์หลังจากที่ทำการซ่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะทำมากันเทสให้ดูนะครับผม นี่ครับผม ข้อต่อแปลงเลยผมไม่มีนะครับผม ผมก็ใช้ ท่อ ลนไฟแล้วตัดต่อเสียบใส่ข้องอขนาดที่ สามทับสี่ หุ่นนะครับผม ป่าเดี๋ยวเราไปทำเทสกันครับผมว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมครับผม แล้วก็ ส่งสูงว่าได้สูงเท่าไหร่ที่กี่เมตรครับผม โอเคครับผมหลังจากที่ผมจะทำการเตรียมเครื่องมือ อุปกรณ์ข้อต่อเพื่อทำการเทสนะครับผมไปเราไปเทสกันเลย นี่ครับผมสระของลูกชายหนึ่งครับผม น้ำก็พุ่งแรงอยู่นะครับผมปั๊ม ขนาดหนึ่งนิ้ว โอเคเดี๋ยวจะทำการต่อท่อให้ดูนะครับผม ขนาดท่ออยู่ที่ สามทับสี่นะครับผม ขึ้นไหมความสูงที่ โอ้ขึ้นอยู่นะครับผม นี่ครับอันนี้ความสูงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนครับผมเดี๋ยวต่อไปผมจะต่อความสูงไปอีกหนึ่งเส้นครับผมความยาวที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนเหมือนกันครับผม ตามไปดูกันเลย นี่ครับผมหลังจากที่ผมทำการต่อขึ้นไปแล้วครับนี่ โอ้ขึ้นนะครับผมน้ำ แต่ความแรงของน้ำไม่ได้นะครับผมนี่ ท่อขนาดสามทับสี่นิ้ว ความสูงที่สองร้อยสี่สิบเซนนะครับผมสองเส้น อ่าครับผมต่อไปผมทดลองดูใช้ท่อขนาดหนึ่งทับสอง หนึ่งทับสองครับผมขนาด ใช้ท่อขนาดที่หนึ่งทับสองครับผมความยาวอยู่ที่สองเมตรครับผม นี่ครับผม มันเป็นท่อที่มันเล็กลงกว่าเดิมนะครับผม ก็ดูแล้วปริมาณน้ำก็ขึ้นสูงได้เหมือนกันนะครับผม นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูความแรงของน้ำในเมื่อ สภาพหนึ่งเมตรปกตินะครับ ผมวันนี้เป็นการทดลองครับผม เปลี่ยนท่อขนาดที่ไซส์ที่มันสั้นลง เป็นท่อหนึ่งทับสอง ครับผมนี่ครับผม ความสูงที่ หนึ่งเมตรยี่สิบเซน หรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับผม สามารถทำเป็นปั๊มน้ำพุอะไรใช้งานได้ครับผม โอเคครับผมหลังจากที่ทำการซ่อมปั๊มน้ำ ให้ลูกค้าท่านหนึ่งครับผมก็ทำการเทสให้ดูแล้วนะครับผม ครับผม ก็ถือว่าปั๊มนี้ผ่านใช้งานได้ปกตินะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผม ที่ติดตามรับชมนะครับผมน้องใหม่ ช่อง สาระดีๆจากช่างทีก็ขอขอบคุณครับผมกดติดตามด้วยนะครับผม